สวัสดีครับ จะมาตอบคำถามนะครับว่าทำไม ระบบเครื่องเสียงสัญญาณมันมีการ clipping เนี่ยแล้วทำไมถึงบอกว่าเสียงมันไม่ดีเสียงมันเสีย มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เลยอยากจะมาอธิบาย แบบที่ เห็นภาพขึ้นจอดีกว่า จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น มาดูกันครับ ผมอยากให้ดู sine wave ด้านล่างเนี่ยครับ sine wave ถ้าเราดูจากกราฟซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือของจอนะฮะ ด้านบนเป็นบวกนะครับ ที่เราเรียกกันว่าเฟสบวก ข้างล่างคือเฟสลบ ก็คือ ลำโพงจะอยู่ตรงกลางนี้ ถ้ายังไม่ได้รับคลื่นสัญญาณ แต่พอได้รับคลื่นสัญญาณบวกปุ๊บ มันขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า พอได้รับคลื่นสัญญาณลบ มันก็จะลงข้างล่างนะครับ บวกลบ บวกลบ นี่คือการทำงานที่เด้งขึ้นเด้งลงของดอกลำโพงนั่นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้น การทำงานที่ smooth นะครับ ก็คือขึ้นลงขึ้นลงไม่มีการกระตุกเลย อ่า อันนี้คือการที่ไม่มี clipping นะครับ อ่า คราวนี้มาดูด้านบนนะครับ กราฟด้านบน เมื่อไม่มีการ clipping อ่า สัญญาณรบกวนก็น้อยเห็นไหมครับ อ่า ไอ้แท่งๆที่เดๆขึ้นมาเนี่ยครับ อ่า หรือว่าที่เราเรียกกันว่า noise อะครับ อ่า มันก็มีน้อย แต่เดี๋ยวมาดูนะครับว่า <coughs> เวลามันเกิดการ clipping อ่ะ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมเร่งเสียงแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เกิดการ clipping สังเกตเห็นไหมฮะ ไอ้ noise ที่เราคุยกันว่ามันน้อยๆอยู่เนี่ย ไอ้แท่งๆเนี่ยครับ ขึ้นมาบานเลย เพราะข้างล่างเกิดการ clipping หัวตัดแล้วเห็นไหมฮะ อ่า เนี่ย noise ขึ้นมา ผมลดเสียงนะ เห็นไหมครับ พอไม่ไม่มีการ clipping สัญญาณแทรกต่างๆ สัญญาณเสีย น้อยเนื้อหาย อ่า ผมเร่งเสียง clipping ข้างล่าง ข้างบนเป็นไงครับ นี่นะครับ คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสียงไม่ดี อ่า ต่อมานะครับ ดูด้านล่าง จากที่มันวิ่ง smooth นะครับ ที่เราบอกว่าศูนย์นะครับ จากซ้ายมือศูนย์คือตรงกลางเนี่ย ลำโพงจะอยู่ตรงกลางโดยที่ไม่ โดย โดยยังไม่ได้รับกระแสอะไรเข้ามา พอได้รับสัญญาณบวกปึ้งขึ้นไป แทนที่มันจะค่อย smooth ลงมันค้างเห็นไหมครับ ค้างปื๊ด ชั่วเวลาหนึ่งแล้วลง ลงมาข้างล่างค้าง แล้วก็ขึ้น นี่แหละครับ ลำโพงมันถึงทำงานได้ไม่ smooth พอไม่ smooth เสียงมันจะดีได้ไงครับ แล้วดู noise ด้านบน เนี่ย ผมอธิบายแบบเห็นภาพให้ทุกคนเข้าใจแล้วว่า เวลามันเกิดการ clipping ไม่ว่าจะเป็นระบบถูกหรือแพง เสียงมันถึงได้ไม่ดีครับ เสียงมันถึงเสียฟังแล้วมันพร่าๆเสียงไม่ชัด อ่าทำไมรถเครื่องเสียงที่เขาแข่งกัน ทำไมเขาถึงทำระบบพวกนี้ขึ้นมา เพื่อไม่ให้มีการ clipping นี่แหละครับ ดังนั้นเครื่องเสียงที่มันราคาไม่แพงราคาถูกๆต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ทำระบบให้มันไม่มีการ clipping ได้ เสียงมันก็จึงได้คุณภาพที่ดี นะครับ แต่ มันไม่สามารถที่จะเร่งความดังได้สูงเหมือนกับอุปกรณ์แพงๆอ่ะเปรียบเสมือนจาก front แล้วกัน front ตัวที่ผมเอามาทดสอบทดลองเนี่ย อ่ามันค่อนข้างเป็นบนๆละ เพราะฉะนั้น ถ้าเราวัดสัญญาณจาก front โดยตรง นะครับ มันจะเปิด gain ได้เกือบสุดเลย หรือบางตัวสุดเลยในในตัวที่เป็นแบบ ระดับบนบน top top หน่อย โดยที่ไม่มีสัญญาณเสียเลย กับ วิทยุล่างๆอ่าวิทยุถูกๆ ราคาพันกว่าบาท สองพัน มันเปิด gain ได้ไม่ถึงครึ่ง หรืออาจจะได้แค่หนึ่งในสี่ด้วยซ้ำ เห็นไหมความดังต่างกัน แต่ไอความดังน้อยเนี่ยเราสามารถหาได้ว่าจุดที่ดีที่สุดของมันอยู่ตรงไหน โดยที่ไม่ clipping มันอาจจะเปิดได้ อ่าสิบห้าจากหกสิบไอตัวถูกๆนะ อ่าสิบห้าจากหกสิบมันให้ความดังได้ที่ ห้า ดี บี อ่ะสมมุติกับตัวที่แพงๆเร่งจนสุดเลยได้ความดังที่ เก้าสิบ ดี บี สมมุตินะครับห้ากับเก้าสิบมันต่างกันอยู่แล้วราคามันก็ต่างกันเยอะ แต่เวลาเราฟังในรถจริงๆ เราเปิดแค่ห้าอยู่แล้ว สมมุตินะ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังดัง เราต้องการรายละเอียดเสียงว่าเพราะเราไม่ได้เน้นดัง อ่ะอันเนี้ยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ไอ้ตัวที่มันแพงๆถูกไหม คุณก็ใช้ตัวถูกๆได้ เพราะคุณเปิดแค่นิดเดียว แต่กับการกับรถที่เป็นโชว์พลังเสียงอ่ะต้องการเน้นดังอ่ะอันเนี้ยคุณต้องใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวิทยุเปิดได้สูง pre amp ทุกอย่างจะต้องเปิดได้สูง gain จะต้องสูง เพื่อเอาความดังสูงสุดโดยที่ระบบไม่เพี้ยน และเสียงยังดีอยู่ อ่า เร่งจนสูงสุดให้ความดังสูงสุดโดยไม่เพี้ยนและยังดีอยู่ โดยไม่มีการ clipping ในระบบเลยอ่าดังนั้นจึงต้องใช้แต่ของแพง นี่แหละคือข้อแตกต่างระหว่าง ของถูกกับของแพง และระบบฟังแบบเบาๆ ฟังในรถกับฟังนอกรถดังๆ โชว์เนี่ยที่หลายคนถามมาว่า มันต่างกันยังไง มันควรจะใช้อุปกรณ์แบบไหน อันนี้มาเป็นไกด์ให้แล้วนะครับ เห็นภาพชัดๆขึ้นจอให้แล้วครับ